ขอน้อมน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของข้าพเจ้า อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมา พระธรรมจักรและต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ ตลอดถึงพุทธสถาน ในพุทธศาสนา ในมนุษย์โลกนี้ ตลอดถึงเทวโลก พรหมโลกและอริยภูมิทั้งหลาย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของเราชาวพุทธ ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย <coughs> ที่ติดตามรับฟังธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในช่วงเช้าเย็นๆของวัน ที่ 14 นะวันนี้เป็นวันพุธ เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2506 นะ 64 นะช่วงบรรยากาศ เย็นๆของวันนี้ที่วัดทองก็ เงียบสงบดีนะไม่มีฟ้าฝนอะไร ต่อไปเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการ ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกัน นะต่อจาก เมื่อเช้านี้นะ เช้านี้ ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ นะว่า มีเนื้อหาสาระอะไรมาเล่าสู่กันฟังต่อในช่วงเย็นๆของวันนี้ เมื่อวานเราพูดไปถึงเรื่องของการ บรรลุมรรคผลนะ วันนี้เราก็มาต่อเรื่องของการ เข้าผล นะเข้าพระสมบัตินะ เรื่องผลของการ เรียกว่าผลญาณนั่นเองนะ ในเรื่องนี้นะ หากต้องการให้ได้ผลกิจที่ได้บรรลุมรรคผลแล้วนั้นเกิดขึ้นอีก ก็คือต้องการที่จะ เสพพระนิพพานสุขด้วยผลจิตที่ตนได้แล้ว คือผู้ที่บรรลุมรรคผลแล้วนะ จะต้องกำหนดอาการปัจจุบันของกายและจิตด้วยความมุ่งหวังที่จะเข้าถึงผลจิตอีก ธรรมดาการเจริญวิปัสสนาครั้งแรกของปุถุชนจะเริ่มต้น จากนามรูปปริเฉทญาณ แต่ในกรณีของพระอริยบุคคลก็จะเริ่มปรากฏจากอุทยพยญาณนี้เป็นหลัก ตายตัว ดังนั้นเมื่อกำหนดรู้ความเกิดดับแล้ว อุทพยญาณนี้ก็จะ ปรากฏและก็จะสมบูรณ์ขึ้นตามลำดับของญาณ จากนั้นจึงจะเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณซึ่งเป็นการ กำหนดที่ละเอียดอ่อนที่สุด และเมื่อญาณนั้นสมบูรณ์เต็มที่แล้วจิตก็จะเข้าถึงนิพพาน และผลจิตก็เกิดขึ้นเหมือนแต่ก่อน อันหนึ่งผลจิตนี้เอง บางที ก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่สำหรับผู้ที่สามารถเข้าสมาบัติได้โดยไม่ กำหนดเวลาแน่นอน บางครั้งก็นานถึง 5 นาที 10 นาที 15 20 30 หรือ 1 ชั่วโมง ในคัมภีร์ตถกถาท่านได้อธิบายผลจิตสามารถเกิดขึ้นตลอดวันตลอดคืนก็ได้ หรือจะเกิดขึ้นเท่ากับที่ ได้กำหนดเวลาไว้ว่าจะเข้านานสักเท่าไหร่ สำหรับในปัจจุบันบางคนที่มีสมาธิญาณแก่กล้าสมบูรณ์ก็สามารถเข้าได้นานเป็น ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ตรงกับคำอธิบายของพระตถกถาจารย์เหมือนกัน ถ้าหากได้กำหนดเวลาไว้ว่าเมื่อใดที่เราต้องการหยุด ขอให้ผลจิตจงดับไปได้ เช่นนี้เราจะออกจากผลสมาบัติเมื่อใดก็ได้ แต่ถึงกระนั้นหาก สมาบัติดำเนินไปนานถึง 1-2 ชั่วโมงแล้ว จิตที่พิจารณาไตร่ตรองก็จะเกิดขึ้นในระหว่างนี้เป็น ช่วงๆไป ครั้นเรากำหนดจิตที่เข้ามาแทรกนี้สัก 4-5 ครั้งมันก็จะดับ ไป และผลจิตก็จะเกิดขึ้นอีก จะเห็นได้ว่า ผลจิตจะตั้งอยู่ได้นานจนกว่าจะพึงพอใจ และในขณะที่ผลจิต นี้เกิดอยู่จิตใจจะตั้งมั่นอยู่ ตั้งมั่นมุ่งกำหนดแต่นิพพานเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่รับรู้อารมณ์อื่นใดทั้งสิ้น เพราะขึ้นชื่อว่านิพพานย่อมมีสภาพเฉพาะตัวคือ หลุดพ้นจากโลกนี้โลกหน้าและรูปนามที่เป็นสังขารธรรมทั้งปวง อันนี้ว่าโดยสภาวะของการเข้า ผลสมาบัติ ด้วยเหตุนี้เวลาเข้าผลสมาบัติเรา จะไม่สามารถรับรู้อะไรที่เกี่ยวกับโลกนี้และโลกหน้าได้เลย ถึงแม้ว่าอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเสียงกลิ่นรสจะปรากฏ แต่ก็จะกำหนดอารมณ์ใดๆไม่ได้เลย ทำให้อิริยาบถมีความมั่นคง ซึ่งตรงกับพุทธพจน์ที่ว่าอัปปนาชวนังอิริยาปถัมปิ สันนาเมติ อัปปนาชวนจิต ย่อมยังอิริยาบถนั้นให้ตั้งอยู่ได้ ถ้าหากเข้าสมาบัติในท่านั่งอยู่ กิริยาอาการนั่งก็จะตั้งมั่นอยู่เหมือนเดิมไม่มีแม้จะโอนหรือโยกไปโยกมา แต่พอวิถีแห่งผลจิตดับไปแล้ว อาการต่างๆ เช่นการไตร่ตรองพิจารณาซึ่งสภาวะที่เข้าถึงและความสงบก็ดี ตลอดถึงการกำหนดเห็นอารมณ์ต่างๆที่มีรูปร่างเป็นตัวเป็นตน หรือความคิดต่างๆก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งจะปรากฏขึ้นก่อนหลังจากนั้น การกำหนดอย่างต่อเนื่องก็มีความแจ่มใสเบิกบานก็ดี การพิจารณาเป็นต้นก็ดีก็จะเกิดขึ้นตามความเหมาะสม แม้จะกำหนดได้ตลอดไปในตอนแรกๆผลจิตจะเกิดเป็นช่วงๆไม่ต่อเนื่องกัน โดยมีการกำหนดความเกิดดับที่ปรากฏชัดเป็นอารมณ์ ถ้าวิปัสสนาสมบูรณ์ดีแล้ว ถึงแม้จะเพิ่งออกจากผลสมาบัติ แต่การกำหนดก็จะเป็นไปอย่างละเอียดอ่อน โดยเฉพาะการสมาทานเพื่อที่จะให้ถึงผลโดยเร็ว หรือเพื่อให้ตั้งอยู่ในผลนั้นนานๆ ควรจะทำให้ตอนแรกๆเท่านั้น ควรจะทำในตอนแรกๆเท่านั้น อย่าได้กระวนกระวายใจ อันนี้เนื่องมาจากการสมาทานนั้น เพราะว่าถ้าหากวิปัสสนาญาณยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ หรือเป็นช่วงที่สมาธิกำลังแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆ อาการขนลุกขนพอง อาการหาว อาการสั่น อาการถอดใจอาจเกิดขึ้นได้ และอาจทำให้อารมณ์ที่กำหนดอยู่ตกไปได้ หรือบางทีในขณะที่กำลังกำหนดอารมณ์ได้จังหวะดีเป็นพิเศษอยู่นั้นก็เกิดความคิดว่าคงจะถึงแล้วกระมังนี่นะ จึงทำให้อารมณ์ตกไปก็มี ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรระวัง อย่าเผลอคิดพิจารณาไป ก็ให้รีบกำหนดความคิดพิจารณานั้นทันที บางคนเมื่ออารมณ์ตกแล้ว จึงบรรลุผลจิตก็มี พึงทราบว่าถ้าสมาธิมีกำลังไม่ดีพอก็จะไม่สามารถถึงผลโดยรวดเร็วได้ หรือถึงแม้จะได้แต่ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้นาน อันนี้พูดถึงเรื่องผลนะ การเข้าพระสมบัติ วิธีกำหนดลำดับญาณให้ปรากฏชัดนักปฏิบัติบางคนอาจไม่กระจ่างเกี่ยวกับพยญาณอาทีนวญาณนิพพิทาญาณมุญจิตุกมยตาญาณ ดังนั้นจะต้องการรู้ญาณเหล่านั้นโดยแจ่มแจ้งจะต้องตั้ง เวลากำหนดในแต่ละญาณ เช่นตั้งใจว่าภายในครึ่งชั่วโมงนี้หรือภายใน1ชั่วโมงนี้ เราจะกำหนดความเกิดดับ อุพยญาณเท่านั้น คือจะให้แต่อุทยานเท่านั้นอุทยพยญาณเท่านั้นเกิดขึ้นในชั่วโมงนี้ เมื่อนักปฏิบัติตั้งเวลากำหนด อย่างนี้แล้วญาณอื่นก็จะไม่เกิดขึ้น คงอยู่แต่ในอุพยญาณอุทยพยญาณนี้เท่านั้น เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดไว้แล้วก็จะเห็นแต่เพียง ความดับหรือ เห็นแต่เพียงภังคญาณเท่านั้น โดยปกติแล้วภังคญาณนี้ก็จะปรากฏโดยอัตโนมัติของมันเองแต่ ถึงแม้ว่าภังคญาณที่ว่า นี้จะไม่ปรากฏโดยอัตโนมัติแต่หากนักปฏิบัติ กำหนดเวลาในการปฏิบัติว่าเราจะกำหนดแต่ความดับเท่านั้น จะทำให้ภังคญาณเท่านั้นเกิดขึ้น ก็จะเกิดแต่ภังคญาณเท่านั้น ต่อเมื่อ ครบจำนวน กำหนดเวลาแล้วลำดับญาณขั้นสูงจึงปรากฏ โดยอัตโนมัติเป็นขั้นตอนต่อไป แม้ในภาวนาญาณต่อไปก็เป็นเหมือนกับญาณ นี้เช่นกันถ้าเกิดว่าญาณไม่ได้ปรากฏโดยอัตโนมัติ ของมันพอญาณนั้นมันเกิด ความแก่กล้าเพียงแต่ให้น้อมจิตไปว่า ขอให้พยญาณ สภาวะที่รู้ว่าเป็นของน่า กลัวเกิดพยานก็จะเกิดและเมื่อพยานนั้นเกิดมีกำลังแก่กล้าขึ้น ก็ให้น้อมไปว่าขอให้เราเห็นโทษ ขอให้อาทีนวญาณเกิดด้วยเถิด ทุกๆระยะแห่งการกำหนดจะมองเห็นแต่โทษ นั้นย่อมแสดงอาทีนวญาณกำลังจะเกิดขึ้นและเมื่ออาทีนวญาณมีกำลังแก่กล้าขึ้นอีก ก็ให้น้อมใจไปว่าขอให้เห็นความเบื่อหน่าย ขอให้นิพพิทาญาณเกิดแก่เราต่อจากนั้นในทุกระยะ ของการกำหนดนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายก็จะเกิดขึ้นและเมื่อนิพพิทาญาณเกิดแล้วมีความแก่กล้าก็ให้น้อมใจว่าขอให้มุญจิตุกมยตาญาณ ญาณที่ปรารถนาความหลุดพ้นจากสังขารจงเกิดแก่เรา ต่อจากนั้นมุญจิตุกมยตญาณคือญาณที่เกิดความเบื่อหน่ายอยากพ้นจากกองสังขารทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นในทุกๆระยะของการกำหนด เมื่อญาณนี้มีกำลังแก่กล้าพอ ก็ให้เราน้อมใจไปที่ญาณชั้นสูงอีกปฏิสังขายญาณ ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับการปรากฏของเวทนาอันแรงกล้า การอยากเปลี่ยนอิริยาบถและการไม่ ได้ดังใจ เมื่อญาณนี้มีความแก่กล้าแล้วให้น้อมจิตไปหาสังขารุเปกขาญาณที่ประณีตที่สุดเพื่อให้ญาณนี้เกิดขึ้นพอถึง ญาณนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างละเอียดตามธรรมชาติ หากนักปฏิบัติตั้ง เวลากำหนดในแต่ละญาณแล้วญาณที่ปรากฏจะให้เกิดเท่านั้นจึงจะเกิดเมื่อเรา ปรารถนาก้าวไปสู่ญาณชั้นสูง ญาณที่เห็นอยู่ มีความแก่กล้า ทันเวลาที่ตั้งใจไว้จิตจึงจะข้ามไปสู่ญาณขั้นสูงได้ประดุจ จิ้งจกไต่ ข้ามไปจากบ้านหลังหนึ่งสู่อีกบ้านหลังหนึ่งฉะนั้น หากกำหนด เที่ยวเดียวแต่ยังไม่กระจ่างดีก็ให้ ทดลองกำหนดหลายๆเที่ยวแต่ถ้าหากเรายังไม่ตั้งเวลาไว้ สำหรับคนที่มีสมาธิญาณแก่กล้าอยู่แล้ว พอกำหนดได้สักระยะหนึ่งก็เข้าไปสู่สังขารุเปกขาญาณหรือแม้แต่ผลก็ยังเข้าถึงอยู่บ่อยๆซึ่งถ้าหากเป็นคนที่มี ความสามารถจริงๆแล้วแม้ในขณะที่เดินอยู่หรือในขณะที่กินอยู่ก็สามารถเข้าผลได้โดยไม่ยาก นี่พูดถึงการ ทบทวนนะในญาณขั้นต่างๆ เพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญในสภาวะญาณเหล่านั้น อันนี้เป็นผล ของการฝึกนะถ้าเราฝึกเราก็จะ ปรากฏ ญาณในขั้นต่างๆตามที่กล่าวมานี้นะ อันนี้ก็เป็น ผลหรือเป็นโครงสร้างที่เกิดขึ้นจากการกำหนดนั่นเอง อันนี้ก็นำมาเล่าสู่พวกเราฟัง ในขั้นของการฝึกนะ สำหรับผู้ที่ จะฝึก วิปัสสนากรรมฐาน หรือว่า หลักการวิธีการที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ บอกไว้ หรือกระบวนการขั้นตอนของสภาวะ ญาณในแต่ละขั้นแต่ละตอนสำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นข้อดี สำหรับผู้ที่สนใจ ที่จะฝึกปฏิบัติ ว่ากระบวนการขั้นตอนเหล่านี้มันมีอยู่ ก็เหลือแต่เรานี่แหละจะสนใจใส่ใจตั้งใจ ปฏิบัติให้จริงจัง แล้วก็ สามารถที่จะ เข้าใจในธรรมดาธรรมชาติของ สภาวะเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน ที่เราฝึกอธิษฐานกันทุกๆวัน ให้เห็นรูปนามตามความเป็นจริงให้เห็นรูปนามเกิดดับตามความเป็นจริง ในปัจจุบัน อยู่เรื่อยๆนะ เมื่อฝึกไปบ่อยๆเราก็จะเข้าใจ ในโครงสร้างของการฝึกนะ ขอให้เรามีความ มั่นใจ ว่าหลักการวิธีการเหล่านี้แหละที่จะเป็นเหตุให้เราได้ รู้เห็นความจริงของรูปนาม ได้เห็นมรรคผลนิพพาน อาจจะ ชั่วขณะหนึ่ง ในขณะที่เห็นรูปนามเกิดดับตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นตตังคปหาน ละกิเลสไปชั่วขณะชั่วครู่ชั่วยาม หรือวิคัมพนปหานอย่างเงี้ย ละได้นานๆนะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงสมุเฉทปหาน นะก็ยังไม่เด็ดขาดเพราะยังไม่ถึงมรรค นะแต่ว่าถ้าได้มรรคที่หนึ่งแล้ว เราก็จะได้ลิ้มรสนะ ความจริงของรูปนาม นะอันนี้ในส่วนของการฝึกหัดปฏิบัติกัน ซึ่งใน หลักฐานเหล่านี้มันมี เขียนบอก หรือมีปรากฏอยู่ในที่ต่างๆอยู่มากมายในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา อย่างน้อยก็เป็นหลัก ชี้ชัดลงไปว่าให้เราได้เชื่อมั่น ในตถาคตโพธิสัทธา การตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรา ว่าการตรัสรู้นี้ เป็นเหตุให้ คือการตรัสรู้ของพระองค์เนี่ยเป็นเหตุให้เราได้เข้ามา ศึกษา หลักการวิธีการ ปฏิบัติเนี่ยอย่างถูกต้องตามหลักตาม แนวทางที่วางไว้ ดีกว่าเราจะ ไม่เคยได้ฝึกเลย ไม่รู้จักเลย บางคนก็รู้จักพุทธศาสนาแต่การให้ทาน ในเบื้องต้นรักษาศีลก็ท่องจำไป แต่ภาวนายังไม่เคยทำ ฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราได้รู้แนวทาง ไม่ว่าจะเป็นดูพองดูยุบดูนั่งดูถูก ดูเวทนา ดูอาการนึกคิด ฟุ้งพอใจไม่พอใจ เห็นได้ยินได้กินรับรู้ถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราทำความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆตาม กระบวนการขั้นตอนวิธีการฝึก อยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้เข้าใจใน วิถีของการ ปฏิบัติอย่าง แท้จริง แล้วก็อย่างไม่ประมาท ได้พบได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจ ถือว่าเป็นผู้ ทำที่พึ่งของตน ให้มั่นคง ถาวร วัฏสงสาร ก็จะสั้นลง ดีกว่าเราไม่รู้ทางไปเลย อันนี้เรายังรู้แนวทาง ว่าจะเดินไปทางไหนทำอะไร ก็ดีกว่าคนที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ต่อไปก็ตั้งใจนั่งเจริญจิตภาวนาจนกว่าจะครบเวลา เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตากัน พอสมควรแก่เวลา น้อมกายน้อมใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ปราศจากเวรภัย
ปราศจาก
อุปสรรค
อุปสรรค
อันตรายใดๆบริหารตน
อันตรายใดๆบริหารตน
ให้มีความสุข
ให้มีความสุข
ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้
ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ที่มีสัมมาทิฏฐิ
ที่มีสัมมาทิฏฐิ
กัลยาณมิตรที่ดี
กัลยาณมิตรที่ดี
ที่คบหากันอยู่แล้ว
ที่คบหากันอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ด้วยการเจริญสติ
ด้วยการเจริญสติ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดำรงธาตุขันธ์
ดำรงธาตุขันธ์
ให้เป็นไปได้ด้วยดี
ให้เป็นไปได้ด้วยดี
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
ในอิริยาบถน้อยใหญ่
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
โดยการเจริญสติ
ด้วยการเจริญสติ
ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
มีกัลยาณมิตรที่ดี
มีกัลยาณมิตรที่ดี
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
สนับสนุนส่งเสริม
สนับสนุนส่งเสริม
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ยังไม่เกิด
ที่ยังไม่เกิด
จากทิศทั้งหลาย
จากทิศทั้ง
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
หลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขอให้เจริญงอกงาม
ขอให้เจริญงอกงาม
เพื่อได้สร้างบารมี
เพื่อได้สร้างบารมี
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของ
มีความสุข
มีความสุข
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
มีความกตัญญูกตเวที
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ใน 31ภพภูมิ
ใน 31ภพภูมิ
มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ที่พระนิพพาน
ที่พระนิพพาน
สาธุ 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 อนุโมทามิ กราบลาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆ สังฆังนามามิ